สนับสนุนโดยเบอร์กามอตช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงเชื่อมั่นในคุณภาพเบอร์กามอต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัญจรทั่วทิศ
ก็ติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวค่ะวันนี้กลับมาประจำตำแหน่งรับมงเช่นเคย
โอ้โหเห็นแล้วปวดหัวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ท่าเต้นเหรอคะ
ถูกต้องฮะ
แอโรบิกแดนซ์คุณเคยไหม
คือหายไปเนี่ย
ฮะ
หายไปไปไหนมาไปเต้นแอโรบิกมา
หายไปซ้อมเต้นดิฉันไปเรียนเต้นมาสัปดาห์หนึ่ง
ครับ เลยได้มาเป็นแบบนี้
แข้งขาเคล็ดขัดยอกไปหมดเลยคุณ
แหมเสียเวลาเรียนจริงๆเลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับเอ้า
ดิฉันกลับมาวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวรอบทั่วไทยมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย
ในช่วงนี้เป็นยังไง เหมือนเดิมสนุกสนาน
เหมือนเดิมและช่วงหน้าหนาวแบบนี้ที่ยังไม่หมดเราก็จะมีเรื่องราวของความสวยความงาม
เรื่องของดอกไม้ครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องของคน
ไม่ใช่ดิฉันเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ โอเค
คนละเรื่องแล้ว
ค่ะ
<laughs> เอาในช่วงแรกของตลอดข่าวนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกับบรรยากาศสวยๆงามๆครับในช่วงของฤดูหนาวแบบนี้กับดอกไม้ซากุระไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ซากุระ อุ๊ยตาย
เมืองไทยก็มี
ฮิเดโกะ โกโบริ
แหม ไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็สวยงามไม่แพ้ญี่ปุ่นละไปเริ่มกันที่เชียงใหม่กันครับ
ไม่ถึงแล้วคะ ค่ะ
นี่เลยคือบรรยากาศหน้าหนาวนะเป็นไง
โอ้โหหมอกจัดมากคุณ
โอ้โห
จัดว่าเยอะ
<laughs> ทั้งหนาวจัดด้วยแหละ
ค่ะ อุ้ยอุณหภูมิ
2 องศาเซลเซียสครับคุณผู้ชมครับที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับก็เต็มไปด้วยหมอกอย่างที่เห็นนี่แหละครับแล้วก็อุณหภูมิเขาบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่า
2 องศาค่ะ
2 องศาเซลเซียส
2 องศา อุ๊ยตาย
หนาวจับจิตจับใจเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องครับและที่เห็นอยู่นี้ที่บอกกันไปเลยก็คือดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอก
ค่ะ นางพญาเสือโคร่งเงา
อ๋อนี่แหละ <laughs> ต้นนางพญาเสือโคร่งนะครับอย่างที่น้องใบตองพูดไปเมื่อสักครู่เขาได้รับฉายาว่าเป็นซากุระเมืองไทยนะเบ่งบานเป็นดอกสีชมพูเห็นแล้วเป็นไง
ค่ะ บานสะพรั่งเหมือนความสาวของดิฉันเลยค่ะคุณ <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
<laughs> ผมว่าไปต่อเลยครับ <laughs> เอ้าก็สวยงามแหละนะสวยงามตามท้องเรื่องอย่างที่เห็นหมายถึงภาพของดอกไม้ครับน้องใบตองครับซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเป็นอย่างมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ
เรื่องนี้ครับทางด้านนายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับเขากล่าวว่าบ้านพักในอุทยานถูกจองไว้เต็มยาวเลยนะจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ครับ
โอ้โฮ ค่ะนี่แหละค่ะ
เช่นเดียวกับที่ ภูลมโล
ใช่แล้วอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครชัยจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็มีนักท่องเที่ยวพากันขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวแล้วก็เที่ยวชมความงามของต้นนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยที่กำลังเบ่งบานออกดอกสีชมพูอ่อนระเรื่อระเรื่อบนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ถูกต้องแล้วเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาว
ครับ อืม อ๋อไม่ได้มีเฉพาะที่เชียงใหม่ใช่ไหม ครับ
นะคะทางภาคเหนือหนาวจัดดอกไม้เมืองหนาวหน้าหนาวนี่ก็โอ้โหบานสะพรั่งกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เป็นทุ่งโล่งกว้างมองแล้วก็สวยงามแตกต่างจากทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งในที่อื่นๆดังนั้นค่ะนักท่องเที่ยวต่างไม่พลาดเลยที่จะมาแชะแชะแชะค่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกท่ามกลางอุณหภูมิ
อา <chuckles>
9 องศาเซลเซียส
ผมชอบช่วงนี้นะแชะๆๆเนี่ย
และก็ ดิฉันไงนะคะและภูลมโลแห่งนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า
อืม
1,800 เมตรค่ะ
โอ้โฮ อะ
นะคะ
เรื่องนี้ครับนายสุวรรณภานุนำพานะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเขาก็กล่าวว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยเบ่งบานนะบนภูลมโลเนี่ยเต็มพื้นที่เลยทีเดียว
ค่ะ บานเต็มสะพรั่งเลยคุณดู
ถ้าไม่ได้ไปช่วงนี้เขาบอกต้องรอปีหน้า
เป็นทุ่งเลยโอ้โห
ก็แน่ล่ะ
แน่แหละเพราะว่าหน้าหนาวมีปีละครั้งนี่คุณ
หน้าหนาวมี <laughs> ใช่ไหมแต่ช่วงนี้ก็ยังไปกันได้มกราใช่ไหม
เมืองไทยด้วย ใช่ค่ะมกรา
อาจจะไปยาวไปถึงกุมภา
ดิฉันว่าน่าจะถึงนะปีนี้นะ
นะ เพราะว่าช่วงนี้หนาวยาวเลยทีเดียว
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปชมดอกซากุระบานสามารถไปได้ทั้ง2เส้นทางนะคุณผู้ชมนะก็คือทางด้านตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับเช่ารถของกลุ่มการท่องเที่ยวชาวบ้านตำบลกกสะทอนเขาบอกคันละ 2,000 บาทไม่แพงนะ
ค่ะ
ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือทางบ้านร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับที่นั่นก็คิดบริการค่าเช่าคันละ 1,000 บาทแหมถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลย
อืม อืม
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มีรถยนต์ส่วนตัวมาสามารถขับขึ้นไปชมดอยดอกซากุระที่
ค่ะ
ยอดภูลมโลได้โดยเสียค่าธรรมเนียมในการเช่าด้วยนะก็เตรียมเงินเตรียมทองไปด้วยแต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะเที่ยวในเมืองไทยของเราไม่ได้ไปไหนไกล
อืม ค่ะ อุ๊ยคุณภาพมุมนี้เหมือนถ่ายจากเมืองนอกอะ สังเกตเหมือนไปถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่น
อารมณ์เหมือนจากญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่เหมือนมากดอกซากุระเมืองไทยไม่ไปไม่รู้เพราะว่าสวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
หมายถึงบรรยากาศนะ
ดิฉัน
<laughs> ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่า
<laughs> ขอบคุณมากเลยมุกเนี้ยขอบคุณมากจริงๆค่ะต่อไปนะคะเรายังพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของดอกไม้กันที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเคยค่ะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นรวมถึงดิฉันด้วยเรียนตามตรงนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันไม่เคยเห็นเลยจริงๆดอกฝิ่น
<chuckles> ครับ ครับ ดอกฟิน
คุณเคยเห็นไหม
เคยเห็นแต่ในทีวี
วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมในทีวีเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะไปพบแบบจริงๆยังสามารถไปชมกันได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกฝิ่นจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ
ความสวยงามของดอกฝิ่นที่กำลังเบ่งบานสวยงามนะคะมีให้เห็นที่พิพิธภัณฑ์ชาวบ้าน ม้งดอยปุยในเขตอุทยานแห่งชาติดอยปุยดอยสุเทพปุยค่ะมาปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันโดยเฉพาะช่วงสภาพอากาศหนาวๆแบบนี้แหละค่ะกำลังเบ่งบานสีสันสวยงามเลยมีทั้งสีชมพูสีม่วงสีแดงแล้วก็สีขาวสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนกันมากมายเลยทีเดียวนะคะหลายคนตื่นเต้นไม่พลาดกับการแชะภาพนะคะแชะแชะแชะอีกแล้วค่ะคุณหลายคนไม่เคยเห็นดอกฝิ่นของจริงมาก่อนอย่างดิฉันก็ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเพราะว่าพืชชนิดนี้ใครมีครอบครองจะถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
ครับ อือฮึ <chuckles> ครับ อืม ถูกต้องที่สุดครับเพราะฉะนั้นอย่าไปปลูกเองอยากดูเนี่ยไปดูที่นี่
นะคะ ใช่ ถูกต้องแล้วแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาปลูกดอกฝิ่นแบบขึ้นไว้บนเนินเขาขนาดย่อมๆเพราะว่าเป็นการบอกเล่าความเป็นมาของชาวเขาเผ่าม้งที่บ้านดอยปุยกว่า50ปีก่อน
ครับ อืม
หลังจากอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามานั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งในอดีตนะคะมีการปลูกฝิ่นเป็นอาชีพหลักก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาถึงและพระราชทานความรู้ในการทำการเกษตรและส่งเสริมความเป็นอยู่แบบพอเพียง
อืม
ทำให้ชาวบ้านที่นี่เลิกปลูกฝิ่นไปในที่สุดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแปลงฝิ่นที่ปลูกไว้ก็เพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านประวัติของหมู่บ้านนะคะซึ่งดอกฝิ่นที่บ้านม้งดอยปุยจะบานสะพรั่งเต็มที่ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
ครับ อา
และนอกจากดอกฝิ่นยังมีดอกไม้เมืองหนาวอีกหลายชนิดเลยที่ปลูกไว้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะแต่ที่สำคัญสังเกตดีๆเขาจะมีการนำป้ายมาติดไว้ว่า
ครับ อืม เออ
ห้ามเด็ดดอกฝิ่นโดยเด็ดขาด
อะฮะ
หากพบจับ ปรับ 5,000 บาทค่ะ
โอ้โฮ5,000เลยนะ
5,000 บาทนะคะ
คือเห็นแล้วเนี่ยพูดว่าเด็ดได้แต่ห้ามเอามือไปเด็ด
ห้ามจับด้วยซ้ำคุณเพราะว่าดอกไม้ดอกฝิ่นคือการนำฝิ่นไปปลูกมันก็ผิดกฎหมายถูกไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีการปลูกไว้เป็นขนาดย่อมเพราะว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านเขาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ไปชมอย่าแตะต้องอย่าจับและนำกลับบ้านนะคะโดนปรับนะคะ
เออ อ้าว ครับ อา <chuckles>
5,000 บาทเลยค่ะ
โอ้โฮโดนปรับตั้ง 5,000นะ
ไม่คุ้มนะจ๊ะ
แค่ยืนดูเฉยๆแล้วบอกว่าเด็ดก็ได้
เด็ด
<chuckles> เด็ดจังเลย <chuckles>
ดอกไม้เด็ดจัง <laughs> ค่ะ
<laughs> อ้าว ไปดูเรื่องราวของเรื่องของแปลกๆเรื่องของสัตว์กันบ้าง
แปลกๆแต่ว่าฉันว่าอันนี้เหมาะกับคุณ
ที่จังหวัดพัทลุง เคยเห็นไหมปลาไหล
ก็นี่ไงพ่อปลาไหลเลยเนี่ย
เออไม่ใช่ปลาไหลแบบนั้น
อ้าวคุณรู้เหรอว่าคุณเป็นแบบไหน
<chuckles> เป็น ไม่แบบไหนไม่รู้
<laughs> ค่ะ
แบบไหนก็ไม่รู้แหละแต่ปลาไหลที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นปลาไหลสีทองไม่ได้ชุบแป้งทอดด้วย
ไม่ใช่เป็นแบบแล่แล้วอยู่ในจานทอดกรอบ
เออ ไม่ เป็นปลาไหลสีทองเหลืองอร่ามเลยทีเดียวที่จังหวัดพัทลุงไปดูกันครับ
อ๋อ ค่ะ ฮะ
นี่ไงปลาไหลสีทองคุณผู้ชมครับเห็นแล้วอึ้งไปเลยทีเดียว ขนาดความยาว72เซนติเมตรครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมเขาบอกว่ามีใบหูด้วยนะสองข้างนี่เป็นไง
ปลาไหลมีหู
นี่เขามาร์คให้ดูแล้วปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
คุณ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละเอ้า
ตายแล้ว
เรื่องนี้ครับนายฉลองทองเชิญอายุ68ปีชาวบ้านตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้จับปลาไหลสีทองตัวดังกล่าวได้นะฮะเขาบอกว่าก่อนที่จะจับได้เนี่ยตัวเองรู้สึก
ไปดู
อยากกินปลาไหลแต่ไม่อยากไปตลาดก็เลยนำลันดักปลาไหลแบบกระบอกไปวางไว้ตรงร่องน้ำสวนยางพาราใกล้
ปลาไหลเผือกปลาไหลทองตัวนี้ ไม่เข้าเลยนะครับ
ค่ะ
บ้านแล้วก็ไปดูตอนเช้าคุณผู้ชมครับก็พบว่าภายในลันดักปลาเนี่ย มีปลาไหลสีทองตัวนี้แหละครับติดอยู่จึงตัดสินใจนำกลับบ้าน ไม่ได้ตั้งใจกลับมากินนะ
ค่ะ
ดีใจมากเลยกลับมาเอามาเลี้ย
ไม่หิวเลย
งไว้เป็นสิริมงคลชาวบ้านชาวเมืองก็ตามมาแห่ดูอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยในชีวิตของพ่อไม่เคยเห็นเลย
แล้วพ่อคิดว่ายังไงคะถึงได้ปลาไหลนี่มา
พ่อก็นึกแปลกใจและประหลาดใจว่าแม้มันมีได้ยังไงปลาไหลทองอย่างนี้เพราะว่าไม่เคยเห็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เขาก็ไม่เคยเห็นแต่มันประหลาด ที่ว่ามันเจอปลาไหลทองเนี้ย หนึ่งตัว
ถือว่าโชคดีของ
มันถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของครอบครัว
แล้วพ่อจะทำยังไงกับปลาไหลนี้ต่อคะ
ถ้าว่ามีโชคมีลาภต่อไปจะใส่ตู้แก้วไว้ เพื่อจะให้ประชาชนในหมู่บ้านจะได้มาดู
งานนี้ก็มีทั้งโชคมีทั้งลาภมีทั้งน้ำตกส้มตำ
อันไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อันนั้นเป็นลาบปลาไหล
ไม่เกี่ยวนะอ้าว
<laughs> ไม่เกี่ยว
ขณะที่นางแม้วทองเจริญครับไอ้ทองเชิญอายุ95ปีแหมเป็นชาวบ้านที่มีอายุมากที่สุดในหมู่บ้านนะเขากล่าวว่าใช่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นปลาไหลที่มีรูปร่างประหลาดแบบนี้มาก่อนแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ต้องการมาปรากฏกายให้ชาวบ้านได้เห็นซึ่งในอดีตนะครับตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กเนี่ยนะก็เคยมีงูจงอางสีเผือกตัวขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งก็เชื่อว่าเป็นทวดงูเลื้อยมาจากเนินควนถ้ำลงมายังหมู่บ้านชาวบ้านเนี่ยต้องนำเสื่อไปปูเพื่อรองรับนะแต่ไม่แน่ใจเป็นพรมแดงเลยหรือเปล่า
ค่ะ อายุยืนนะ ค่ะ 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 เป็นความเชื่อไง
แล้วก็หุงข้าวต้มให้กินเขาบอกว่าเมื่อเจ้างูตัวนั้นกินข้าวต้มที่ชาวบ้านต้มให้งูดังกล่าวก็หายไปแล้วเขาเชื่อว่าปลาไหลที่เจอในครั้งนี้น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับหมู่บ้านมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาปรากฏกายให้เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม อืม ค่ะ
ทั้งนี้หลังจากที่มีข่าวจับปลาไหลสีทองได้เนี่ยนะก็ทำให้มีชาวบ้านแห่มาชมปลาไหลอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับโดยมีการไหว้ขอโชคลาภตามธรรมเนียมของชาวไทยเรา
แน่นอนใช่
แล้วก็ล่าสุดครับนายฉลองได้เร่งประสานไปยังเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนะให้มาตรวจสอบที่มาที่ไปของปลาไหลดังกล่าวพร้อมกับขอวิธีการเลี้ยงอย่างถูกวิธีเพื่อที่จะได้เลี้ยงปลาไหลตัวนี้ต่อไปนั่นเอง
ตอนแรกอยากทานปลาไหล
ครับ
ตอนหลังพอจับได้ปลาไหลสีทองเอามาเลี้ยงดีกว่า
ปัญหาคืออยากกินปลาไหลทำไมไม่ไปตลาดหรือไปร้านอาหาร
โอ้ ง่ายเลยทีนี้ได้กินอิ่มสมใจเลยคุณผู้ชม
<chuckles> แต่ก็ได้ปลาไหลสีทองมาแทนถือว่าคุ้มนะ
ใช่ก็เป็นความเชื่อไปอาจจะได้สิริมงคลเพิ่มโชคเพิ่มลาภก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชมข่าวต่อไปค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมเด็กนักเรียนคนเก่งนะคะทั้งเด็กประถมเด็กมัธยมเลยทั้งสองคนนี้ต้องบอกว่าเขาเก่งมากๆเพราะว่าเขามีการประกวดเล่านิทานแต่ว่าเล่านิทานมันแปลกตรงไหนเก่งยังไงเพราะว่าอันเนี้ยเล่านิทานประกอบท่าทางแสดงความรู้สึกบทสนุกร้องไห้
เออ ครับผม อา อืม นั่นน่ะสิ ฮะ มีแอกชัน
ดิฉันก็เล่าได้เนาะ
ผมว่าดู
ดิฉันว่าดิฉันใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราไปชมกันว่าน้องสองคนนี้เขาเก่งขนาดไหนเป็นเด็กที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ใกล้เคียงที่จะเข้าโรงบาล หรือว่ายังไง ครับ
ลูกจ๋า ลูกต้องเชื่อแม่นะ ลูกต้องเข้มแข็งต้องอดทน วันนี้เจ้าพี่ใหญ่ แม่จะบอกอะไรให้ เจ้าเป็นพี่ใหญ่ เจ้าต้องดูแลน้องๆให้ดีๆ ให้เหมือนกับที่แม่ยังอยู่นะลูก
ทีมงานครับขอทิชชู่ด้วยครับ
คนดูนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
ออกพอดีกว่าเนาะคนดูนะคะถึงกับนิ่งไปเลยคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เพราะว่านี่คือการแสดงของเด็กหญิงสิริรักษ์แปลงศรีหรือว่าน้องแนนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะโรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกที่เล่านิทานประกอบท่าทางเรื่องลูกไก่ยอดกตัญญูให้กับเพื่อนๆนักเรียนได้ชมกันซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นตอนที่แม่ไก่เนี่ยกำลังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจที่ต้องบอกกล่าวล่ำลาลูกน้อยทั้งหมดก่อนจะต้องตายในวันรุ่งขึ้นฮะ
พอแล้วล่ะ เออ ครับ ครับ <chuckles> เออ พอเถอะครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไม่ไหวกับน้องเหรอคะ
ไม่ไหวกับคุณเนี่ยแหละครับ
<laughs> ทำให้เพื่อนนักเรียนแล้วก็คณะครูค่ะต่างอินไปกับการแสดงชุดนี้เพราะว่าน้องแนนนั้นสื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างเป็นอย่างดีเลย
ครับ
การันตีด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ระดับประเทศค่ะคุณ
โอ้โฮ
น้องแนนบอกว่าต้องอาศัยการท่องบทแล้วมาทำการย่อเรื่องจนเข้าใจเนื้อเรื่องใช้เวลาก็ประมาณ
อืม
1-2 สัปดาห์ก็จะสามารถจำเนื้อเรื่องทั้งหมดได้นะคะ
ครับ อา
นี่น้องแนน
มีคนไหม
ส่วนน้องคนต่อไปค่ะคนนี้เด็กหญิงปัทยานีสุดสนอหรือว่าน้องหมวย
ครับ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนิทานพื้นบ้านระดับจังหวัดนครนายกมาแล้วเช่นกันค่ะคุณ
อันนี้น้องเขาทำอะไรครับ
อันนี้น้องเขาก็เล่าเรื่องเหมือนกันแสดงได้อย่างน่ารักสมวัยเลยเพื่อนๆที่ชมก็ทึ่งในความสามารถของเธอมากนะคะน้องหมวยบอกว่าหากใครที่อยากเล่านิทานประกอบท่าทางต้องขยันท่องบท
ครับ ครับ
ขยันอ่านหนังสือและต้องหมั่นทำความเข้าใจกับบทแล้วตีความหมายให้เป็นท่าทางทั้งนี้ค่ะการแสดงท่าทางประกอบการเล่านิทานส่งผลให้ได้รับการเรียนรู้การแสดงออกที่ดีด้วย
ครับ อา
นะคะทางด้านคุณครูศศิมาการเกตครูผู้ฝึกสอนบอกว่าวิธีการฝึกเด็กๆจนได้รับรางวัลนั้นจะต้องฝึกให้เด็กมีวินัยก็คือชอบอ่านหนังสือ
ครับ
โดยจะแนะนำนิทานในห้องสมุดเล่าให้นักเรียนจินตนาการแต่งเติมบทจากโครงเรื่องเดิมแล้วก็สวมบทบาทเป็นตัวละครพร้อมทั้งทำการแสดงตามเนื้อเรื่องนั่นเอง
อา อา
ทำไม ตอนเด็กๆเนาะดิฉันไม่มีเรียนแบบนี้บ้าง ดิฉันว่าดิฉันคงจะได้รางวัลเหมือนกัน
นะ
ตีบทแตกกระจุยเลยคุณ
แต่แถวบ้านผมเนี่ยถ้านักเล่านิทานที่ดีให้เด็กฟังเนี่ยนะเล่าแล้วเนี่ยไม่เกิน10
ค่ะ
นาที
เด็กหลับ
ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
อุ๊ย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ส่วนใหญ่นะ
มีแม่ไก่ตัวน้อย
พอแล้วฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหลับ
<laughs>
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าคุณผู้ชมครับช่วงหน้า
ค่ะ ช่วงหน้าได้เวลาของการเรียกน้ำย่อยแล้วเพราะว่าวันนี้มีอาหารหวานจนเบาหวานขึ้นตาเลยล่ะคุณผู้ชม
อย่างน้อยผักก็หวานแหละ
ผักก็หวานขนมก็หวานแต่ว่าหวานขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
เลยาบรรลือโลกค่ะ